เพราะจะไม่ได้เอาบุญกับลุงปุ๋ยอีกแล้วเพราะลุงปุ่ไม่เกิดดีกเราไม่ได้กลับมาสร้างบุญสร้างกุศลหรือสร้างบาปอกุศลแล้วไม่ได้มาทําลายทาง้ายคนนี้แล้วไม่ได้มาเอาบุญให้ใครอีกเพราะลุงปุ่ไม่เกิดดีครับแน่ใจขนาดนั้นห้เกิดมาทําไมเกิดมาก็มาแก่มาเก็บมาตายมาทุกอย่างนี้ไม่เกิดดีกว่านี่ไม่เกิดแล้วไปไหนนั่นรู้แก่ใจทั้งตัวเองตอนนี้ จะจตังเวทิตตปูวินจูฮีเป็นการรู้ได้เฉพาะตนไม่มีใครรู้อะเรารู้ได้เฉพาะเราตอนนี้ใครจะว่าไปโน่นใครจะว่าไปนี่เราไม่เข้าไปก้าไก่แต่ที่เราอยู่ก็ดังที่พูดให้ลูกหลานฟังหลวงปูต่ต้องการอยู่เพื่อต้องการที่จะรักษาหลักธรรมหลักวินัยเท่านั้นเสื่อมไปมากพุทธศาสนาเหล่านี้อย่าคิดว่าเจริญนะ มีแต่การก่อสร้างเจริญในวัดวารามแต่ทําวินัยเจริญไหมพระเถรนินจีปัตวิกานี่พวกเรานี่เข้าใจศาสนาไหมพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่นะอย่าลืมนะ